สวัสดีครับ <laughs> ดูลึกลับไหมพี่น้อง ดูลึกลับไหม <laughs> นะ ไม่ได้ปิดบังหน้าตานะครับ ก็คุยสบายสบายสไตล์ลุงธนภัทรเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูสิ่งแปลก ของแปลกของแปลกแต่จริงไม่แปลกสำหรับคนไทยนะครับ แต่มันแปลกสำหรับผมนะฮะ สุขุมวิทซอย26นะครับ สุขุมวิทซอย26ก็จะมีจุดตรวจของหมวกทองนะครับหมวกทอง อยู่ตรงกลางซอยนะครับเดี๋ยวเราพอดีมันเป็นทางแคบมากครับมันไม่มีที่จอด ไม่มีที่จอดเดี๋ยวนะครับ มันไม่มีที่จอดเพราะว่ามันเป็นทางเลนสวนนะครับ ก็เราไม่ได้นี่เจ้าหน้าที่นะครับถ้าเจ้าหน้าที่บอกว่ามัน มีเหตุต้องสกัดอย่างนี้เราก็ต้องสนับสนุน นะครับยินดี นะครับเพราะว่า ปิดจมูก นะครับ นี่นะครับมันเป็นทางสวนนะครับ เป็นทางสวนเพราะว่า ถ้าเรียกตรวจคันหนึ่งเนี่ย นะ ติดนะครับ แต่เนื่องจากว่า มัน รถมันมีน้อยครับ คนก็ สัญจรมาก็น้อย นะครับก็ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าท่านสกัดอะไรนะครับเนี่ยนะครับตรงโค้งนี่นะครับ เพราะว่าเขาเข้ามาทางพระรามสี่นี่นะครับเข้ามาตรง กลางซอยปุ๊บนี่ก็จะเป็นเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บเนี่ย เลี้ยวซ้ายนะครับมันต้องบังคับเลี้ยวครับเนี่ยจะเจอกลวย เดี๋ยวนะครับอ้าวเก็บแล้ว <laughs> มาตะกี้ยังเจออยู่เลยนะครับ มาตะกี้ยังเจออยู่เลย เห็นเจ้าหน้าที่ไหมครับ เนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยนะครับท่านเลิกแล้วครับ นะเลิกแล้ว เป็นจุดตรวจหมวกทองครับจุดตรวจหมวกทอง ไม่ได้หลอกนะครับเมื่อกี้นี่ เพราะมันเป็นทาง จะเรียกว่ายังไงอ่ะ เนี่ยมันเป็นทางแค่สองเลนนะครับเป็นทางแค่สองเลน อย่างนี้นะครับ เพื่อความสบายใจเดี๋ยวพี่น้องจะหาว่าหลอกนะครับ พี่น้องจะหาว่าหลอกเขาที่มัน ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นี้แล้วประชาชนเขาแจ้งมาบอกรถติดมากนะครับผมไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดนะครับ เพราะว่ามีพี่น้อง คนขับแท็กซี่เขาผ่านไปมาเขาบอกว่า มีจุดตรวจหมวกทองอยู่ในซอย26เนี่ยมันน่าตั้งไหมครับมันน่าตั้งไหม ก็รถวิ่งสวนอย่างนี้ยังลำบากเลยครับเพราะว่าหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์นะครับมีมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถแก๊ปรถอะไรเข้ามาเนี่ย นะครับโรงแรม โฟร์วิลนะครับ เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่อยู่เนี่ย นะ เป็นหมวกทองเป็นหมวกทอง นะครับ ผู้กอง นะ <laughs> เลิกครับ <laughs> เขาเลิกแล้ว <laughs> นี่กลวยยังอยู่เลยนะครับ โอ้โหทางแคบๆนะครับทางแคบๆนะ เนี่ย ถ้าย้อนกลับมาก็จะออกพระรามสี่ครับจะออกพระรามสี่ แต่เห็นที่สมาชิกที่ติดต่อมาหาผมแล้วก็ส่งข่าวมาเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่ามันไม่ได้สกัดอะไรก็เรียกตรวจ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตรวจอะไรนะตรวจค้นนะ ค้น มอไซค์บ้างค้น ไอ้นี่บ้างนะครับก็อำนาจมีนะครับมันก็ค้นได้ครับ แต่ถ้าเป็นหมวกทองมาตรวจค้นอย่างเงี้ยนะครับ ในซอยอย่างเงี้ยในซอยแคบๆนะครับมันเสมือนว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนนะครับ เป้าหมายไม่ชัดเจนว่าท่านจะจับอะไรจะจับใครนะครับ ก็สืบเสาะมาซะจะจับใครอย่างที่คำสั่งบอกว่าให้จัดให้มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับถ้าจะจับผู้กระทำความผิดนะครับ ถ้าเป็นการออกมาตั้งอย่างนี้ นะครับเป็นทางสวนเลนอย่างเงี้ย ทางแคบมากครับซอย26นะอันนี้ก็จะทะลุออกตรงบิ๊กซีพระรามสี่เนาะ ก็พี่น้องก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าความเหมาะสมอะ เหมือนกับ ท่านอยากเจอความผิดเล็กน้อยหรือเปล่านะครับ ถ้าจะจับความผิดเล็กน้อยเนี่ย แต่มันสร้างปัญหาหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญให้พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับที่สัญจรไปมาเนี่ยผมว่าท่านก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็น่าจะ พิจารณาหน่อยนะครับ ความเหมาะสมเนี่ยบางที <coughs> มันหามาตรฐานอะไรไม่ได้เลยกับคำที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าตั้งในซอยหรือจุด อะไรต่างๆในตามความเหมาะสมเนี่ยมันหามาตรวัดไม่ได้ว่าความเหมาะสมอยู่ที่ไหน <laughs> ความเหมาะสมของท่านแต่เป็นความ ลำบากของพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับ และท่านจะตรวจจะค้นหาแต่ความผิดของผู้อื่น แต่ความผิดของพวกท่านเองนะครับนะ ที่ประชาชนเขาพูดถึงเนี่ยความผิดของเจ้าหน้าที่เอง ไม่มีใครมองเห็นนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองไม่เห็นหรอกครับแต่ประชาชนเห็นนะครับ ประชาชนเห็นเขาบอกว่าเนี่ยก็อย่างทักท้วงกันบอกประชาชนไม่มีอำนาจเนี่ย แล้วอำนาจ มันอยู่ที่ไหนอ่ะประชาชนเป็นใหญ่ก่อนเลือกตั้งมีอำนาจเต็ม ก่อนวันเลือกตั้ง จะหารัฐมนตรีที่จะควบคุม นะครับนายกรัฐมนตรีที่จะควบคุม ข้าราชการ นะครับข้าราชการที่ มันส่อไปทางที่ อาจจะนะครับอาจจะใช้ อำนาจหน้าที่ไป คือเหมือนกับสุ่มเสี่ยงที่จะถูกร้องเรียนนะครับ แต่ก็แปลกนะ มันแปลกมากๆนะที่มีคำสั่งของ นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นคำสั่งที่ชัดเจนมากนะครับ เป็นคำสั่งที่ชัดเจนมาก ส่วนคำสั่งนี้นะครับผมสำหรับคนที่ใกล้ชิดผมส่งทางไลน์ให้แล้ว นะครับให้พี่น้องเราได้อ่านเป็นเบื้องแรกก่อนว่าคำสั่งนั้นน่ะ คุณ นายกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้สั่งไว้ยังไงนะครับ ถ้าพี่น้องก็ลองที่ผมไม่ได้ส่งให้นะครับ ที่ผมไม่ได้ส่งให้เพราะว่าบางที เพื่อนสมาชิกเราเยอะจริงๆนะครับ เราต้องยอมรับ คนดูทาง Google เอานะครับพี่น้องนะ เป็นคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี คำสั่งเลขที่ 69/2557 นะครับ เรื่องการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ นี่ ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้ารักษาความ มั่นคง หัวหน้ารักษาความสงบ นะครับก็ อย่างว่านะครับ พอท่านเข้ามาท่านก็สั่ง ไว้ จะเรียกว่าสั่งอะไรครับ ท่านก็มีคำสั่งออกมามากมายแต่ผลสำลิดของคำสั่งนี่ท่านไม่ได้ตามนะ ท่านไม่ได้ตาม จะเลือกให้ เจ้าหน้าที่บอกเจ้าหน้าที่มีอำนาจใช้ดุลพินิจในการที่จะ ตั้งซอยไหนนะครับจุดมุมอับมุมแยกบอกใช้ตามความเหมาะสมแต่ระเบียบการตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัด เขียนไว้เหมือนกันนะก็เป็นคำสั่งเหมือนกันแล้วถามว่า ผมก็ เนี่ยพูดไปพูดมาก็เห็นใจผู้ปฏิบัติอีกแหละก็ไม่รู้จะปฏิบัติตามคำสั่งอะไรตามคำสั่งใคร นะครับ คำสั่งที่1212/ ปี2537หรือไงนะอันน่ะ คือมันล้วนแล้วแต่เป็นคำสั่งที่รุนแรงทั้งนั้นนะฮะ แต่ถามว่า ผู้ปฏิบัติกลัวไหม ผมว่าเขา ข้าราชการเขาเฉยๆนะ มันเหมือนกับนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่สั่งสั่งสั่งไปงั้นเขียนเป็นหนังสือ แต่คนที่จะควบคุมคำสั่งนั้นให้ มีผลนะครับ สัมฤทธิ์ผลอย่างเงี้ยมันไม่มีใคร ไปตามนะครับ การที่จะไปชี้ว่าไอ้ข้าราชการคนนั้นคนนี้มึงต้องปฏิบัติตามคำสั่งนี้นะถ้ามึงไม่ปฏิบัติเดี๋ยวมึงจะอย่างนั้นอย่างนี้นะ พูดกันจังเลยนะ ใครมาเป็นรัฐบาลก็พูดกันจังเลยไอ้เรื่องปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบนี่ นะครับ พอเข้ามาจริงๆได้เป็นใหญ่เป็นโตเสร็จแล้วก็ ติดระบบไปหมดอะครับนี่คือการเมืองประเทศไทย นะครับพอติดระบบหมดทีนี้ก็เอาตายแล้วประชาชนก็เหมือนเคว้งคว้างแหละ ตอนที่อยากเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยโอ้โหจะเร่งปราบปรามกันทุจริตและประพฤติมิชอบ ปรากฏว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย เอาหน้าแข็งขันอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ไม่เกินปี พอไม่เกินปีเสร็จทีนี้ก็พอมันเข้าในระบบปุ๊บทีนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ปล่อยอิเล็กเคขาเหมือนเดิม เจ้าหน้าที่ก็ยังปฏิบัติได้เหมือนเดิม นะครับเคยใช้อำนาจกับ คนยากคนจนยังไงก็ใช้เหมือนเดิม กันไหนบอกเป็น อยากจะเข้ามาจังเป็นผู้แทนราษฎรนะ จะเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชน ผมเห็นแต่พอได้ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ไม่เห็นจะพูดถึงประชาชนสักเท่าไหร่ แต่พออยากผ่านงบประมาณนี้จะอ้างความเดือดร้อนของประชาชน พอได้โปรเจกต์ใหญ่ๆไปแล้วเงียบกริบ นะครับไปแบ่ง เค้กกันแบบ ถ้าไม่ได้ดังใจก็เอาสิเอา อาจจะมี เหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยคือการเมืองประเทศไทยมันนึกจมดิ่งลงทุกวันไงครับ เนี่ย พอคนที่อยู่ในอำนาจก็ไม่อยากจะลงจากอำนาจ ไอ้คนที่อยากให้เขาลงจากอำนาจก็บังเอิญว่าไม่มีอำนาจจะเอาเขาลง ทีนี้ก็ ต้องใช้กำลังประชาชนแล้วแหละ ทีนี้ก็ประชาชนก็จะเหมือนมีหน้ามีตาเป็นใหญ่เป็นโต อะไรที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนนะครับ หยิบขึ้นมาพูดปุ๊บไอ้คนที่มันเสียเปรียบกับที่ ข้าราชการรังแกมันมาตลอดทีนี้ก็เอาแล้วพอมีใครมาพูดว่าประชาชนจะเป็นใหญ่ เท่านั้นแหละเอาพาไปไหนก็ไปเว้ย ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นครับ พอเดินสุดๆปุ๊บทีนี้ก็เข้าล็อก ข้าราชการประจำ เข้าล็อกที่อ้าวจะมีการยึดอำนาจถามว่าที่ยึดอำนาจที่ผ่านมาก็ หลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะมันลุกฮือกัน ไอ้ประชาชนก็ถูกยุว่าตัวเองจะเป็นใหญ่ ใช่ไหมฮะ พรรคการเมืองหลายๆพรรคที่เราคาดหวังว่าน่าจะ ช่วยเหลือประชาชนได้ในทาง ความยุติธรรม นะครับ จะแก้กฎหมายโน่นนี่นั่นจะให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมี เสรีภาพอะไรต่างๆปุ๊บ ปรากฏว่าไม่ครับ ที่ผ่านมานี่ประชาชน ถูกริดรอนเสรีภาพมากมาย ก็ไม่เห็นใครจะพูดถึงเลยเพราะว่าทุกคนก่ออำนาจติดหนึบแล้วไง ใช่ไหม เงียบเก็บ นะ ไอ้คนที่ตอนที่อยากเป็นใหญ่เป็นโตบอกจะแก้ปัญหา กฎหมายจราจรจะเลือกปรับเรื่องความเร็ว พอเข้าไปเสร็จติดระบบเงียบกิ๊บ ใช่ไหม ไม่พูดถึงเลยครับ เนี่ย เพราะทุกอย่างมันไม่มีความตั้งใจที่จะ แก้ปัญหาประเทศชาติจริงๆไงครับ มันแก้ปัญหาคือ ก่อนจะเนี่ยใกล้ฤดูเลือกตั้งเนี่ยสังเกตดูนะครับเดี๋ยวจะมีวาทกรรม แบบพูดปุ๊บ จูงใจแบบโอ้โหนึกว่าจะคนยากคนจนจะไม่ได้จิ้มแจ่วอ่ะ พูดอะไรก็ดีไปหมด นะ มันกลายเป็นว่า ประชาชนไม่ว่าระดับไหนก็แล้วแต่ถูกหลอกมาตลอด คนยากคนจนถามว่า จะเกิดกี่ชาติมันก็จนเหมือนเดิมคนไทยไม่ใช่คนขี้เกียจนะ เป็นคนขยันนะ แต่เพียงแต่ว่ามัน ถามว่าขยันให้ตายแต่ เรื่องเศรษฐกิจมันก็ถูกกดหัวอยู่ดีใช่ไหม ถามว่า คิดอะไรได้คิดอยากจะทำอะไรได้ตอนนี้มัน พอมีช่องทางเสร็จแล้วมันทำอะไรได้ไม่มีทำไม่ได้ครับ หายใจยังผิดเลยบางที <laughs> นะหายใจยังผิดเลย ทำมาหากินอะไรไม่ได้หรอกครับ คนที่พัดบ้านพัดเมืองมาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เจริญมีผู้คนเยอะๆนะครับ ถามว่าพอ อย่าง เขตอุตสาหกรรมต่างๆนะครับบางคน ปล่อยเมื่อก่อนนี้บอกว่าปล่อยพ่อแม่ทิ้งพ่อแม่ไว้ที่ต่างจังหวัดให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แต่ทีนี้ว่าเอาในเมื่อว่า พี่น้องเราหลายๆคนก็เอา ถ้าจะปล่อยให้คนแก่อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านไหนๆก็เอาท่านมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ในที่ทำงานเลยดีกว่าใกล้ที่ทำงานเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคนที่ยังพอมีเรี่ยวมีแรงอยู่คิดจะค้าขายอะไรสักอย่าง อย่างแม่ทำน้ำพริกอร่อยอย่างแม่ทำ ลาบทำก้อยอร่อยก็มาทำถามว่าพอมาทำเสร็จของจริงเป็นยังไงหาที่ขายไม่ได้ <laughs> นะหาที่ขายไม่ได้ จะไปเซ้งตึกจะไปเช่าตึกก็เหมือนกับโอ้ยมันลงทุนเยอะ มาจากบ้านก็เหมือนมาด้วยมือเปล่า ไอจะไปเอาไม้ไปตีแถวแถวข้างทาง สังเกตดูนะครับว่าถ้าร้านขายข้าว เนี่ยอย่างเส้นระยองเส้น ชลบุรีระยองเนี่ยนะครับ ร้านขายข้าว ไม่ว่าจะเป็นขายลาบขายก้อยที่ลูกหลานคนอีสานชอบกินนะครับ ถ้าทำร้านที่น่านั่ง ร้านที่น่านั่งแล้วนั่งแล้วสบายนะครับอาจจะเช่าที่เช่าอะไรเขา นะครับมาทำร้านเล็กๆขายลาบขายก้อย เชื่อไหมว่าถ้าไม่มีคนไปนั่งกิน ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา เจ้าหน้าที่ไม่เคยไปถามเลยว่างั้นเถอะไม่เคยแวะไป อันนี้เลยแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมี ลูกหลานนะครับเห็นว่าร้านลุงร้านป้าเขาทำลาบทำก้อยอร่อยนะก็อยากไปอุดหนุน เท่านั้นแหละอยากไปอุดหนุนทีนี้ทำไงถ้าต้องจอดรถ บางทีจอดรถหลายทางบ้างอาจจะบางร้านอาจจะมีที่เว้าให้หรืออะไรเงี้ยนะก็พื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ตัวเองอะเนาะ คิดว่าทำลาบทำก้อยขายคนแวะกินก็แวะกินแวบๆเดี๋ยวก็ไปแล้วเพราะว่า รถบรรทุกเนี่ย เขาต้องจอดกินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็จะ ต้องรีบไปส่งงานรีบไปวิ่งงานน่ะเนาะ เชื่อไหมว่าถ้ามีรถมาจอดกินเท่านั้นเนี่ย ใครมาบ้างครับ ทางหลวงก็จะมา แขวงการทางก็จะมานะครับตำรวจทางหลวงจราจรนี่ก็จะมาเพราะอะไร ความผิดมันกล่าวหาได้อยู่แล้วหนึ่งจอดรถไหลทาง <laughs> ทีนี้ตำรวจก็จะมา ล็อกล้อบ้างอะไรบ้างนะครับมาไล่มาอะไรบางคน กำลังนั่งกินข้าวอยู่กำลังปั้นข้าวเหนียว จ่อเข้าจะเข้าปากแล้วเอาตำรวจมาแล้วไล่แล้ว บางคนต้องทิ้งไอ้ข้าวเหนียว <laughs> ยังไม่กินไว้ มัวแต่กินข้าวเดี๋ยวโดนล็อกล้อมาซวยเลยจานข้าวจานนั้นแพงขึ้นอีก นะครับอันนี้คือ คิดจะค้าขายแต่มันก็มีกฎหมายที่ห้ามไว้มากมาย ทำกินไม่ได้แล้วครับคำว่าอิสระไม่มีก็เหมือนกันกับซื้อรถคัน ซื้อรถน่ะ เจ้าหน้าที่กล่าวหาได้ตั้งแต่วันแรกที่คุณขับออกจากเต็นท์ นะครับที่ขับออกจากเต็นท์แล้วก็ที่ เอาว่าง่ายว่าล้อยาง เหยียบบนพื้นถนนเท่านั้นเอง ถ้าเจ้าหน้าที่จราจรเจอปุ๊บ นำรถไม่จดภาษีมาใช้ในทางคือป้ายแดงโดนแล้ว ใช่ไหม อันนี้ข้อกล่าวหาตั้งแต่วันแรกที่ขับออกจากเต็นท์ ใช่ไหม3 เดือนถ้ายังไม่ได้ป้ายก็จะโดนข้อหานี่เลยประจำเอาจนว่าจะปรับกันจนได้ป้ายนะว่างั้นเถอะ ทีนี้พอได้ป้ายปุ๊บอย่างนี้ข้อกล่าวหาอื่นก็จะ ทีนี้ไม่เกี่ยวเรื่องป้ายแล้วก็จะเป็นข้อกล่าวหาอื่นแหละนะครับ ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย อะไรนะต่อคอกมาเพื่อที่จะ บรรทุกของให้มันกันตกกันหล่นว่าต้องขออนุญาตไหม ไปขออนุญาตกรมการขนส่งทางบกไหมยังลงไปในเล่มหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันไปหมดอะครับข้อกล่าวหาเนี่ยคือกล่าวหารถเนี่ยผมไม่ใช่ตำรวจผมว่าเรียกคันไหนผมต้องกล่าวหาได้สักข้อ คือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจะต้อง เป็นภาระที่เราต้องจ่ายนะ บางอย่างสาระสำคัญที่ ไปออกกฎหมายไว้อย่างนั้นนะครับก็ว่ากันไปเนาะ แต่มันเป็นฐานความผิดเป็นอะไรอย่างนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ แต่ช่วงวิกฤตอย่างนี้ถ้ามันไอ้นี่มันก็ค่อนข้างไอ้นี่เหมือนกันนะเนาะ เป็นอะไรที่ พูดยากอ่ะ ใช่ไหม พอเจ้า ข้อกล่าวหาแต่ละอย่างถ้าประชาชนอยากหลุดพ้นจากข้อกล่าวหา เอาตังมาจบกัน <laughs> ยกเลิกให้ ใช่ไหม เนี่ยพอเจอแล้ว เราตั้งใจว่าจะไปขอคุยกับเขาหน่อยเนี่ย บนออกไปอีกรอบเลิกซะ <laughs> คงไม่พ้นทองหล่อ เพราะ ถนนสุขุมวิทซอย26ที่จะมาทะลุบิ๊กซีพระราม4นี่นะครับก็เขตพื้นที่รับผิดชอบของทองหล่อเนาะ แต่ไม่ใช่สกัดเหตุแน่นอน ตามที่ดูนะ ไม่น่าจะใช่สกัดเหตุ ก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเจอก็มีโอกาสพูดคุยก็จะถามให้นะพี่น้องนะ คนที่ร้องเรียนมาก็ ไปไม่ทัน พอวางสายจากพี่น้องเราปุ๊บ ตั้งกล้องเพื่อที่จะเข้าไปสอบถามเขาเพื่อที่จะเป็นหลักฐานสักหน่อยก็ไปถึง เขา14แล้ว นะว14แล้ว <laughs> เก็บกลวยเข้าข้างทางแล้ว นะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ14เราก็15 16 17 18 19 20กลับบ้านเลยสวัสดีครับ